มึงใครอ่ะมึงขวางทางทัพไม่กลัวตายเหรอฮะ
กูกลัวกูจะมาเหรอ
แล้วเป็นใครเนี่ย
กูเองให้นามว่าขุนโจรกฤษณะ
นี่คือแสงยานุภาพขององค์ท่านกฤษณัย
ก็เห็นอยู่
อัศนัย
ฮะ
อัศนัยกฤษณัยไหนล่ะ
ก็กฤษณัยอ่ะ
กูกฤษณะจะมาฆ่าอัศนัย
กูไม่สนหรอกเว้ยว่ามึงเป็นใครอ่ะมึงมาขวางทางทัพเป็นอย่างนี้มึงไม่กลัวตายมึงชื่ออะไรวะ
มึงฟังให้ดีนะกูนี่คือขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ให้นามว่ากฤษณะ
ก็ดีเจอตัวก็ดีแล้ว มึงกล้ามาขวางทางเช่นนี้มึงไม่กลัวตายใช่ไหม
ไม่กลัวเว้ย
มึงชื่ออะไร
ไอ้มึงบ้าปะเนี่ย
ก็อะไร
กูกฤษณะ
ก็ดีแล้วไง
ก็เออไง
ไอ้กฤษณะมันอยู่ที่ไหน
กูเนี่ยกูบอกกูเนี่ยกฤษณะ
ท่านไอ้นี่มันคุยไม่รู้เรื่องต้องจัดการให้ราบคาบ
แต่สรุปกูบ้าใช่ไหมเนี่ย
คุยไม่รู้เรื่องหรอกว่าพวกมันเป็นโจร
มัน
ไอ้คุณโจรกฤษณะ
ว่าไงหรือ ว่าไงครับ มีอะไรก็พูดจาได้เลย
พูดดีๆพูดดีๆกับเจ้ากู
เสียงโจรมา
เสียงมันเป็นไร เดี๋ยวจะบอกให้เจ้ารู้ไว้นะไอ้คุณโจรกฤษณะ
ทำไม
ไม่เห็นกองกำลังทหารของเราอัศนัยใช่ไหม
ก็มองอยู่
200 คน
ไม่เห็นใช่ไหม
200
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
นะ
มันมาสองคนปะเนี่ย
มึงระวังตัวให้ดีเถอะกองทัพของกูน่ะเป็นกองทัพล่องหน ระวังของมึงจะแอบมาปาดคอมึงข้างหลัง
ระวังตัวให้ดีพวกเรา
คิดผิดแล้วที่จะมาสู้กับเราอัศนัย นี่เรามองเราอัศนัยให้ดีก่อนในคุณโจรกฤษณะ
โอ้ดู
แล้วมึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วอัศนัยเนี่ย ไม่ธรรมดาเว้ย
แค่ไหนวะ
ถอดแว่นแล้วจะเห็นไหมถอดแว่นจะเห็น
เอ้ยกูมองอยู่นะก็มึงดูดินะ
เห็นไหม กูรู้แล้ว
ก็มึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นทหารล่องหนกูแล้วทีท่า
ไม่รู้สึกอะไรเลยมึงบอก
เฮ้ย
อายเขาไหมเนี่ย
ไปบอกมันก่อน
เตรียมตัวให้พร้อม
เฮ้ยระหว่างการต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดเจ้ากูชักเนี่ยอย่าซ้ำนะ
ชักแล้วห้ามซ้ำ
เออ
ตกลง
เฮ้ย ฟาบาทระวังตัวด้วย
เห็นหัวกู
เก่งมากหนุน
นี่คนเดียวพอเดี๋ยวเก่งด้วยฟันหลายคน
เอาเฮ้ย
เข้ามา
เดี๋ยว
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ
เจ้าชักเจ้า
จะรอดมา
ผิด
เอามาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช
ใช่ที่ไหนแล้ว
่
เฮ้ย
ใช่แล้ว
ถูกแล้ว
ไอ้พวกมึง ระวังตัวระเบิ
เห็นท่าไม่ได้เฮ้ยปุ้มนี่ครับ
ด
พวกขุนโจรคิดว่าระเบิดลงครับ ตัวใครตัวมันครับ มาแล้วครับ ไอ้หนุนครับโอ้โหนึกว่าโดนสะเก็ดระเบิด
ถนน เฮ้ย เป็นไรไหมเนี่ย นอนทำไม หน้าเป็นอะไร มันหนีไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ตัวระเบิดตัวระเบิด
ระเบิดอะไรกันหนู ทำอะไรเนี่ย เราอัศนัยกำลังจะฆ่าขุนโจรกฤษณะมาเลย
เดี๋ยวฉันช่วยพระองค์ท่านนะ
ใครช่วยโถขนุนพูดเป็นเล่น
ทำไมอ่ะ
เลยอย่ามาตลกไม่ชอบ
ถูกแล้ว
กำลังจะฆ่าขุนโจรกฤษณะมาเลยไปช่วยมันไว้ทำไมเนี่ย ตายตาย
แต่เมื่อกี้ยังชักอยู่เลย
แป๊บ
โอ้โหเก่ง
แป๊บ
โอ้โห
ไอ้คุณโจรกฤษณะ เออสนุกดีว่ะ
นึกว่าเล่นที่บ้านไงเดี๋ยว
แป๊บ ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ ยกพวกมึงอ่ะไอ้คุณโจรกฤษณะ และถอยทัพกลับมาเลยมึงถ้าแน่
ออกมาดีกว่า
อ้าวขุนโจรได้ยินครับมาแล้วครับ
จริง
เฮ้ยเฮ้ยตัวใครตัวมันแล้วโอ้ย
เจ็บใจจริง จะฆ่าอัศนัยได้อยู่นะ เป็นพ่อยขนุนคนเดียว มึงมันแน่มากไอ้หนุน ขอสาบานต่อหน้าฟ้าและต่อหน้าดิน ถ้าหากเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันยืน มันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนทรงพระนั่ง
เท่านี้ยังไม่พอหรอก ฟ้าคือสักขี พระแม่ธรณีคือพยาน ข้าเจอไอ้ขนุนที่ไหน <laughs> แม้แต่มึงนั่ง มึงก็ต้องตาย
ไอ้หนุนเดี๋ยวตายทรงพระนอน
และจำไว้ด้วย ไอ้ขนุน กูจะขอคาดมาดแค้น ถ้าเจอมึงที่ไหน แม้แต่มึงนอนมึงก็ต้องตายตายตาย
โอ้โห นั่งนอนก็ตายแล้วแต่เลยจัดการจ้วบอุ้ย
โอ้ย
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
ไอ้อาฆาตกูน่าดูเลยเป็นไง
โอ้ยเจ็บ
เจ๋อ
เจ็บ
เจ๋อ
เอาออก
ไม่เอาเอาออกไง
เอาออกก่อนมึงเห็นไหมเนี่ยกูไม่ได้คืนนี้มึงรู้ไหมเนี่ยกูจะไปไหนกันเนี่ย
มึงจะไปไหน
จะไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนวะน่ะ
คาราโอเกะ กูนัดกันไว้แล้ว
นัดกับใครไปบ้าง
โอ้ยไอ้บิ๊กคนแรกเลยไปดูวางยานอนหลับเมียแล้วไปกับกู ไอ้บิ๊กคนแรกเลย
เออ
คนที่สอง น้องเอส
โอ้โห
คนที่สามพี่บาส
เออ
พี่ออสเอ้ยแหม
เออ หัวกะทิทั้งนั้น
เอ้ยแหมทำเป็นไม่รู้มึงอะคนขับรถ
จุย
เอาออก
แต่ หาน้ำยาอะไรป้ายตามเนี่ย
เดี๋ยวจะไป
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย
เอาออกดีๆเลย
ก็ดีๆแล้วอะ
เอาดีๆโอ้ย มึงเอาออกดีๆดิ
ก็ดีๆอย่างว่า
กูอายเขาไหมเนี่ย
มึงโอบมึงมีอะไรให้อายอีกเนี่ยมึงชีวิตมึงเนี่ย
เยอะแยะ โอ้ยมาเสมาเสมาตุ
เอ้ยพูดอะไรอะ
ภาษาร้อง
ภาษาอะไรอะ
ภาษามึงอยากฟังภาษาอะไร
มีภาษาอะไรบ้างอะ
ภาษาแขกภาษาแขกภาษาแขก
ภาษาแขก
อิมูลตีนุมูอา
โอ้ยสุดยอด
ภาษาแขก
มีภาษาอื่นไหม
มึงจะเอาภาษาอะไร
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ชิไม่สวยติจ้ามันด่ามันเลีย
โอ้โห ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งนะ โอ้ โนเยเยโซ
โอ้โห เขมร
มีเขมรอีกเหรอ
เขมรของเขมรหน่อย
โอ้ยเมียปะเต็มปะปะปะตรงโอ้ยโอ้ย พอกูไปได้จังไร ไอ้วายเขาไปเนี่ย
ไม่ต้องอายหรอก
ไปสบายตัวแล้วโอ้ย
โอ้โห
กูฝากไว้ก่อน
นี่เดินทางนะเซียนใช่ไหม ไปเลยคุณโจรมา บาบา ลองท่านองค์อัศนัย เรียบร้อยเรียบร้อย
มาแล้วครับ
ไปหมดยัง
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
แล้วแน่นะ
แน่เรียบร้อย
แน่นะ เกือบวิ่งไม่ทัน พรวดพลาดมา
เอ้า
หนุน
ติดยาเว้ย
ไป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 
ครับ
ติดตลอด ยิ้มหน่อยเต้ขนุน
เหนื่อยแล้วน่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเหนื่อยเลย
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
แม่ดูเราอัศนัยมาตั้งนานแล้วยังไม่ชินอีกหรือไง
ก็ติดอะไรนักกันหนาล่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะขนุนนะเรามีข่าวดีแล้ว เราชนะศึกสงครามในครั้งนี้ เดี๋ยวเดินทางกลับสู่แผ่นดินโยนกก่อน
อือฮึ
ไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ให้ท่านสบายใจ
พระเจ้าค่ะ ว่าเราชนะแล้ว
ได้รับรู้ว่าเราชนะแล้วแล้วก็เดี๋ยวขนุนไปเบิกทองในท้องพระคลังหลวงมาด้วยหีบหนึ่ง
บอกมาทำไมพลอง
อ้าวก็เราอัศนัยจะเดินทางเข้าสู่แผ่นดินศรีรัตนาเลยเพื่อไปพบพระคู่มั่นเราอัศนัย
ไปทำไม อ๋อ เราไปพบพระคุมัน
ใช่แล้วขนุน
เอ
นี่เราคิดดูนะเรามั่นหมายกันตั้งแต่ ยังเด็กๆเลยใช่ไหม ต่างคนต่างก็
ไปเจอกันก็
ไม่เคยเจอหน้ากันแต่ตอนนี้เราจะได้มาพบกันแล้ว
น่ารักน่าดูเลย
ขนุนเป็นไร อายอะไรนักหนาเนี่ย
ก็อายแทนพระองค์ท่าน
ไม่ต้องอายแทนหรอก ไม่ได้จะเจอราณีแล้วราณีได้ต้องดีใจแน่ๆเลยเนาะขนุนเนาะ
ใช่ใช่
ป่านนี้ก็ต้องนั่งนึกอยู่ว่าเราสนัยจะ รูปร่างเป็นยังไง
อ่า
แล้วเราก็รูปร่างดีซะด้วย เฮ้ย ไม่ได้ จะให้ราณีรู้ไม่ได้ ว่าเราอัศนัยเป็นง่อย
แล้วจะเอายังไงล่ะ
คงถ้าเจอหน้ากันนี่ราณีรู้ว่าเป็นง่อยแน่ๆเลย
เออฮะ
ไม่อยากให้ราณีรู้เลยทำไงดีเนี่ย